สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับการร่วมทีมครั้งแรกฮิเมจิของเธอกันอีกแล้วครับ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพในวันที่ทีมได้รับชัยชนะในนัดล่าสุดหลังจากจบเกมบุ๋มบิ๋มก็น่ารักครับ มีการเข้ามาเล่นกล้องแบบน่ารักน่ารักสาวญี่ปุ่นมากๆจริงๆครับ ซึ่งแอดมินก็มีสถิติความปังของชัชชุอรโมกศรีหลังจากที่ได้ร่วมทีมฮิเมจิทำให้สามารถพาทีมฮิเมจิสร้างสถิติอันน่าทึ่งได้อย่างดีงามเลยครับ ก็คือยอดวิวการถ่ายทอดสด สาม นัดพุ่งไปกว่า เก้าแสนสองหมื่น วิวแล้วครับ ในขณะนี้เมื่อรวมยอดวิวกัน ถือว่าเฉียดล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยอดวิวที่สูงมากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับฮิเมจิก่อนที่จะมีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรร่วมทีม เขายังไม่เคยมียอดวิวขนาดนี้มาก่อนเลย นี่ก็ถือว่าเป็นความปังของสาวไทยของเราครับ ที่แต่ละทีมถ้ามีสาวไทยของเราร่วมทีม ยอดวิวเรตติ้งกระแสก็จะพุ่งกระฉูดแบบนี้ละครับ เพราะว่ากองเชียร์ชาวไทยของเรานั้น support นักกีฬาไทยของเราดีงามมากๆเลย ก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ฮิเมจิเป็นปลื้มอย่างแน่นอนครับ นอกจากฝีมือที่สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วสำหรับชัชชุอรโมกศรีก็พากระแสสุดปังด้วยดีงามครับ